พลพรรค นักปรุง
สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับไม่มีใครนะครับที่ไม่ชอบความไม่มีสีสันรวมถึงเรื่องราวของอาหารการกินด้วยครับเราต้องยอมรับความจริงครับว่าสีสันที่สวยงามมีส่วนที่จะดึงดูดให้เราอยากจะรับประทานนะครับดังนั้นนะครับอาหารที่เราบริโภคในแต่ละวันหลายๆอย่างก็มีสีสังเคราะห์ที่เจือปนอยู่ด้วยเช่นกันแต่ในความเป็นจริงนะครับอาหารทุกอย่างล้วนมีสีอยู่ในตัวเองอยู่แล้วครับ แต่อยู่ที่ว่าเราจะนำสีเหล่านั้นมาทำให้เกิดความสวยงามหรือสะดุดตาได้อย่างไรครับวันนี้เราจะมาทำอาหารสีกันครับแต่จะเป็นเมนูสีสันแห่งความจริงเป็นสีที่มาจากธรรมชาติครับถ้าพร้อมแล้วเข้าครัวแต่งแต้มสีสันกันเลยดีกว่าครับ โหระพาอิตาเลียนนะครับหรือว่า Italian basil เขาจะเป็น สมุนไพรที่มีความหอมเฉพาะตัวจริงๆนะครับวันนี้พลจะเอาโหระพาตัวนี้นะครับมาทำเป็นเครื่องดื่มสดชื่นเย็นๆแล้วก็มีความซ่าด้วยนั่นก็คือโหระพาโซดาครับ เอาละครับวิธีการทำง่ายมากครับเราใช้เครื่องปั่นนะครับในการทำหน้าที่หลักเลยครับใส่ใบโหระพาลงไปครับหลังจากนั้นนะฮะเราใช้น้ำมะนาวเลมอนประมาณ2ลูกครับ ใส่น้ำตาลทรายครับ แล้วก็ใช้โซดาครับ โซดาเราใช้มากพอที่จะสามารถปั่นได้ก็พอแล้วนะครับในการปั่นนะฮะให้ละเอียดพลจะใช้ฟังก์ชันที่เป็นรูปแก้วน้ำนะครับจะเป็นการปั่นอย่างต่อเนื่องและได้ผลที่เนียนมากทีเดียวครับ ตอนนี้หอมไปหมดเลยนะครับกรองครับผม หลังจากนั้นพลก็ใส่โซดาลงไปเพิ่มนะครับ รับประทานกับน้ำแข็งเย็นๆนะฮะและนี่ก็คือเครื่องดื่มสีสวยที่มาจากโหระพาอิตาเลียนนะครับกับเมนูโหระพาโซดาครับ ขนมปังขาไก่ทำไม่ยากครับแต่เราจะทำให้ขาไก่ของเราเนี่ยมีความพิเศษและก็มีสีสันจากธรรมชาติที่มีประโยชน์นั่นก็คือสีดำจากงาดำนะครับเมนูนี้ก็คือขาไก่งาดำครับก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวเราเอานมนะครับไป ต้มทำให้ร้อนนิดนึงนะครับกับเนยพลใส่เนยลงไปในนมเลยครับ แล้วก็ตั้งไฟอ่อนๆนะครับอย่าไฟแรงมากเกินไปครับในช่วงนี้เรามาร่อนแป้งกันก่อนแล้วกันนะครับมีแป้งมียีสต์นะครับผสมให้เข้ากันไปเลยนะครับ ใส่เกลือนะครับครึ่งช้อนชาครับหลังจากนั้นนะครับก็เอามาร่อนครับ แป้งในสูตรนี้ เราใช้ แป้งขนมปังนะครับตอนนี้เนยก็กำลังละลายอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะเอานมและเนยเนี่ยนะครับมาปั่นกับตัวงาดำนะครับก่อนอื่นเนี่ยหลายๆคนก็เริ่มสงสัยแล้วว่างาดำเนี่ยสรรพคุณเนี่ยดียังไงนะครับสรรพคุณของงาดำเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะเขามีธาตุเหล็กซึ่งบำรุงเลือดป้องกันโรคโลหิตจางฟอสฟอรัสนะครับ บำรุงสมองบำรุงประสาทแคลเซียมสร้างและก็บำรุงกระดูกบำรุงฟันให้แข็งแรงวิตามิน B1 บำรุงประสาทแก้โรคเหน็บชาวิตามิน E นะครับมี antioxidant ช่วยต้านมะเร็งด้วยนะฮะเหตุผลมากมายนะครับที่ทำให้ขาไก่สีดำของเราเนี่ยหรือขาไก่งาดำเนี่ย มีประโยชน์และก็สามารถเป็นของว่างทานกับสลัดอะไรได้ทั้งวันนะครับผมใส่งาดำคอยนมเลยนะฮะตอนนี้นมแล้วก็เนยละลายแล้วนะครับใส่ลงมาผสมกับงาดำครับปิดฝานะฮะ ใส่ลงไปนะครับ คนเร็วๆครับให้เข้ากันกับตัวแป้งนะครับ หลังจากที่เรานวดเข้ากันแล้วนะครับพลจะรีดเลยครับ ถ้าอยากให้แท่งเท่าๆกันนะฮะเราจะเล็มหน่อยก็ได้นะครับ หั่นให้เป็นเส้นนะครับ แล้วก็โร วางบนถาดอบครับ เอาละครับก็โรเป็นแท่งเยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับเอาพลาสติกเนี่ยฮะปิดหน้าไว้อย่างนี้นะครับไม่ให้เขาแห้งแล้วก็ไปพักในที่อุ่นๆสักประมาณ15นาทีแล้วเดี๋ยวเราก็เข้าอบได้เลยครับ หลังจากที่พรูฟนะครับ ขาไก่ของเราก็จะขยายตัวขึ้นนะฮะแล้วก็มีรูปทรงที่สวยงามขึ้นพร้อมอบแล้วครับ ไฟ200องศาเซลเซียสนะครับ เราจะอบทั้งหมด12นาทีนะครับโดยที่หลังจาก10นาทีเราจะนำออกมาแล้วก็ละลายเนยทาทั่วๆบางๆนะครับเพื่อให้ขาไก่ของเรามีสีที่เงาแล้วก็มีความหอมของเนยแล้วก็นำกลับเข้าไปอบต่ออีก2นาทีจนแห้งดีครับ พอ10นาทีนะครับพลก็จะนำออกมา เพื่อทาเนยครับ หลังจากทาเนยเนี่ยพลรวมเป็นถาดเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็นำเข้าอบต่ออีก2นาทีให้เนยแห้งดีครับ ว้าวเรียบร้อยแล้วครับเราสามารถเก็บไว้ได้นะครับแต่ต้องเก็บในกล่องสูญญากาศนะครับแล้วก็ก่อนเก็บต้องพักให้เย็นก่อนด้วยและนี่ก็คืออีกหนึ่งสีสันที่มาจากธรรมชาติอย่างแท้จริงครับขาไก่งาดำครับ บ้านเรานะครับตอนนี้ขนมฝรั่งก็เป็นที่นิยมกันนะฮะอย่างชีสเค้กเนี่ยครับโอ้โหวัยรุ่นหรือว่าไม่ว่าจะผู้ใหญ่ตอนนี้ก็นิยมรับประทานกันนะครับส่วนมากชีสเค้กที่เรารับประทานกันก็จะเป็นรสวานิลานะครับวันนี้ผมจะเพิ่มสีสันให้สวยงามแต่เป็นสีสันอย่างแท้จริงจากธรรมชาตินะครับวันนี้เราจะทำราสเบอร์รี่ช็อกโกแลตชีสเค้กกันครับชีสเค้กก็ต้องมีตัวฐานนะครับตัวฐานเนี่ยฮะต้องใช้ digestive biscuit ครับเดี๋ยวเราก็จะเอาเขาไปปั่นนะครับใช้ประมาณครึ่งหลอดนะครับหรือ120 กรัมนั่นเองครับ นอกจาก digestive biscuit นะครับผมจะใส่น้ำตาลนะฮะลงไปปั่นด้วยเลยครับ พอปั่นเข้ากันดีแล้วนะครับก็จะใส่อัลมอนด์ป่นตามลงไปครับ นำออกมาใส่ในโถผสมครับส่วนต่อไปนะครับที่ผมจะใส่ลงไปก็คือ ตัวเนยนะครับเพราะเวลาที่เราจะทำฐานบิสกิตเราต้องใส่เนยลงไปผสมใช่ไหมฮะให้บิสกิตเขาสามารถ ติดกันได้แต่เนื่องจากว่าผมจะทำตัวฐานบิสกิตวันนี้ให้พิเศษนิดนึงจะทำเป็นรสช็อกโกแลตนะครับโดยการที่ผมจะใส่ผงโกโก้ลงไปครับหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะสีเข้มสีอ่อนแตกต่างกันยังไงทั้งสีเข้มสีอ่อนผลิตจากเมล็ดโกโก้ชนิดเดียวกันเลยครับแต่มีวิธีการผลิตที่ไม่เหมือนกันนะครับตัวสีเข้มเนี่ยครับจะมีรสที่นุ่มกว่าและเวลาที่เอาไปทำขนมเนี่ยสีก็ สำหรับพวกบราวนี่คุกกี้จะเหมาะมากกว่าที่เราอยากได้สีเข้มๆนะครับแต่ตัวสีอ่อนเนี่ยก็จะมีรสออกเปรี้ยวออก fruity นิดหนึ่งนะครับแตกต่างกันไปชอบแบบไหนเลือกใช้แบบนั้นละกันครับผมละลายเนยครับผมให้เนยค่อยๆละลายนะครับอย่าใช้ไฟแรงเพราะใช้ไฟแรงเนยจะแยกตัวนะครับใส่ผงโกโก้ลงไปด้วยนะฮะ พอผงโกโก้ละลายนะฮะเราค่อยๆเทใส่ลงไปครับ แล้วก็เคล้ากับตัวบิสกิตเนี่ยแหละครับ พลเปิดเตาอบไปแล้วนะครับที่180 องศาครับเห็นไหมฮะเราก็จะได้ฐานตัวบิสกิตนะครับที่มีสีโกโก้นะครับใส่ลงไปเลยครับ ผมใช้ก้นแก้วนะครับ ต้องเผื่อไว้ข้างๆด้วยนะฮะเพราะเราต้องทำขอบ เราจะนำเข้าอบที่180 องศาเป็นเวลา10 นาทีครับ ในระหว่างเข้าอบเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวของส่วนชีสเค้กด้านบนกันเลยดีกว่าครับซึ่งตัวชีสเค้กของเรานะครับจะมีทั้งที่เป็นรสราสเบอร์รี่แล้วก็เป็นรสช็อกโกแลตนะครับแล้วเดี๋ยวภายหลังเราก็เอามา swirl กันให้เป็นลวดลายสวยงามครับ ส่วนของชีสเค้กต้องมีครีมชีสแน่นอนนะครับใช้เยอะทีเดียวเราจะตีให้อ่อนตัวลงเล็กน้อย ถ้าเผื่อเวลาที่เราทำสัดส่วนเยอะมากๆนะครับเราสามารถใช้เครื่องใหญ่ได้นะฮะแล้วก็ใช้หัวตีใบไม้นะครับขอแนะนำว่าเราควรจะตีครีมชีสให้นุ่มก่อนที่จะใส่ส่วนประกอบอย่างอื่นลงไปนะครับไม่งั้นเนี่ยหลังจากนี้จะเข้ากันยากครับ พอเนียนนุ่มขึ้นนะครับเราจึงค่อยใส่น้ำตาลทรายลงไปครับ พอเริ่มเนียนดีแล้วนะครับ พลใส่น้ำมะนาวนะครับลงไปประมาณ2ช้อนชาครับผม ถ้าชอบกลิ่นหอมของมะนาวจะขูดผิวมะนาวลงไปด้วยก็ไม่ว่ากันนะครับ พอเนียนดีแล้วนะครับ เราก็จะใส่ไข่ลงไปครับ ใส่ลงไปทีละครึ่งครับ พอเข้ากันดีแล้วค่อยใส่ที่เหลือลงไปครับ ตัวชีสเค้กของพลนะครับพลจะแยกออกมานะครับ200 กรัมซึ่งส่วนของ200 กรัมเราจะทำให้เป็นรสดาร์กช็อกโกแลตครับส่วนของดาร์กช็อกโกแลตนะครับเราจะใช้ ช็อกโกแลตที่มี cocoa mass 70% นะครับหลายๆคนก็สงสัยว่าเปอร์เซ็นต์ของตัวช็อกโกแลตเนี่ยมันบ่งบอกถึงอะไรนะฮะมันก็บ่งบอกถึงความเข้มข้นนั่นเองนะครับเข้มข้นของ cocoa mass นะครับพลจะใช้ 20 กรัมครับผมเอาขึ้นมาตั้งบนน้ำอุ่นให้ช็อกโกแลตค่อยๆละลายครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปผสมกับครีมชีสส่วนนี้นะครับ แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะครับเราก็จะได้เป็นชีสเค้ก รสช็อกโกแลตคุณภาพดีเชียวครับในอีกส่วนหนึ่งนะฮะที่จะเป็นรสราสเบอร์รี่นะครับใช้หม้อใบเดิมเนี่ยฮะผมใส่ราสเบอร์รี่ลงไป แล้วก็น้ำตาลครับ ได้แล้วไม่ถึง1นาทีเลยนะครับนี่นะฮะ ส่วนประกอบของครีมชีสส่วนที่เหลือนะครับแต่เรากรองนิดนึงนะฮะเราไม่อยากได้เม็ด แล้วก็คนให้เข้ากันครับ เราก็จะได้ชีสเค้กรสราสเบอร์รี่สีสวยแบบนี้แหละครับ ผมต้องบอกว่าตัว ฐานบิสกิตก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเอาตัวชีสเค้กใส่ลงไปได้เลยครับ คนใช้ที่เกลี่ยนิดนึงนะครับเพื่อทำให้ทุกอย่างรวมตัวกันดีนะครับ เสร็จแล้วก็นำกลับเข้าเตาอบครับ อบเป็นเวลา 40 นาทีครับ อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับด้านหน้าจะแตกนิดนึงนะฮะมันเป็นธรรมชาติของชีสเค้กแบบอบครับก่อนที่เราจะเอาออกจากพิมพ์นะฮะต้องบอกว่าตอนนี้ข้างในยังหยุ่มๆอยู่นะครับเราจะต้องพักให้เย็นลงแล้วก็เอาไปแช่เย็นประมาณ 2-3 ชั่วโมงก่อนครับเรียบร้อยแล้วนะครับชีสเค้กของเราสีสันน่ารับประทานมากด้านบนตรงส่วนที่เป็นราสเบอร์รี่เนี่ยครับอาจจะสีเข้มนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าเกิดจากการอบแต่เดี๋ยวเวลาเราตัดเข้าไปข้างในเดี๋ยวคอยมาดูเนื้อกันครับ นะครับพอตัดเข้ามาเราก็จะเห็นเนื้อด้านในนะครับที่เป็นเนื้อชีสเค้กรสช็อกโกแลตแล้วก็รสราสเบอร์รี่สลับกันครับ คนแต่งหน้าด้วยราสเบอร์รี่นะครับเพื่อตอกย้ำสีสันของชีสเค้กของเราครับและนี่ก็คือราสเบอร์รี่ช็อกโกแลตชีสเค้กครับ สีสันแห่งความจริงที่มาจากธรรมชาติเมนูต่อไปนะครับจะเป็นสีของดอกอัญชันครับปกติแล้วดอกอัญชันเขาจะสีฟ้าใช่ไหมครับน้ำที่เราได้มาเนี่ยแต่เวลาที่เขาไปโดนของที่เป็นกรดแล้วเขาจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงพลจะทำอาหารสีม่วงครับนั่นก็คือเมนูซูชิสีม่วงครับก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทำน้ำดอกอัญชันกันก่อนแล้วกันนะครับผมใช้ดอกอัญชันแห้งใส่ลงไปในหม้อนะฮะแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าเล็กน้อยแค่พอให้ท่วมก็พอแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมอยากจะทำให้น้ำเย็นลงอย่างรวดเร็วนะครับระหว่างนี้นะฮะข้าวญี่ปุ่นนะครับ ใส่น้ำไปนิดเดียวครับเราจะทำการล้างข้าวนะครับ หลังจากขัดนะครับน้ำที่ออกมาเนี่ยจะสีค่อนข้างขุ่นทีเดียวนะครับเราล้างข้าวอีกประมาณ 2-3 รอบครับ พอน้ำใสแล้วนะครับก็ใช้ได้แล้วครับหลังจากนั้นเราก็กรองข้าวครับ แล้วก็พักไว้ก่อนนะครับกลับมาดูน้ำดอกอัญชันของผมนะฮะสีเข้มแล้วตอนนี้นะครับผมจะกรองนะครับ แล้วก็ใส่น้ำเย็นลงไปให้ได้270มิลลิลิตรครับ หลังจากนั้นนะครับในหม้อใบเดิม ใส่น้ำดอกอัญชันที่เย็นแล้วลงไปครับ แล้วก็แช่ข้าวพักไว้เป็นเวลา20นาทีครับ หลังจากที่เราพักไว้นะครับเราลองดูฮะ เห็นไหมครับว่าเมล็ดข้าวเนี่ยเขาจะมีลักษณะที่สีตันขึ้นก็คือจะเป็นสีทึบๆนะครับเพราะว่าเขาจะดูดน้ำเข้าไปแล้วดังนั้นเวลาที่เราไปหุงเนี่ยก็จะใช้เวลาไม่นานนะครับเอาข้าวขึ้นมาตั้งไฟนะครับพอข้าวเดือดนะครับสิ่งที่ผมจะทำก็คือปิดฝาไว้แล้วก็ลดไฟลงต่ำครับ เราจะหุงข้าวเป็นเวลา 12 นาทีครับการหุงข้าวนะฮะแนะนำเลยว่าใช้หม้อสเตนเลสที่มีโครงสร้างที่หนาครับถ้าเราไปใช้หม้ออลูมิเนียมหรือหม้อสเตนเลสที่ไม่ดีเนี่ยนะครับผลที่เกิดขึ้นก็คือว่าข้าวบริเวณที่อยู่ก้นหม้อจะไหม้แล้วข้าวก็สุกไม่ทั่วกันดีนะครับดังนั้นหม้อสเตนเลสที่มีโครงสร้างที่หนานะครับนอกจากจะทำให้ความร้อนกระจายได้ทั่วถึงแล้วยังประหยัดพลังงานได้ด้วยครับ ระหว่างที่เราหุงข้าวนะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำซูชิกันเลยดีกว่าผมใช้น้ำตาลนะครับ1ช้อนโต๊ะครึ่ง ใช้เกลือครึ่งช้อนชาครับแล้วก็น้ำส้มสายชูข้าวนะฮะ1ช้อนโต๊ะครึ่งเช่นเดียวกัน ผมจะนำเข้าไมโครเวฟประมาณสักครึ่งนาทีนะครับ แล้วล่ะ ร้อนขึ้นแล้วนะครับเราก็คนให้น้ำตาลและเกลือละลายดีครับ ละลายเข้ากันดีแล้วครับพักให้เย็นนะฮะ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเข้าตู้เย็นได้เลยก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับ พอครบ12นาทีนะครับเราก็จะลองเปิดดูครับว่าข้าวของเราสุกแล้วหรือยังนี่นะฮะเมล็ดข้าวสุกดีหมดแล้วนะครับสิ่งที่เราจะทำปิดฝาทันทีครับแล้วก็เร่งไฟครับนับ1 2 3 4 5แล้วก็ปิดไฟครับการเร่งไฟสุดท้ายเนี่ยนะครับเราเร่งเพื่อให้เกิดความร้อนด้านในแล้วเขาจะเกิดแรงดันนะครับจะทำให้ข้าวเนี่ยไม่ติดก้นหม้อครับหลังจากนั้นเราทิ้งข้าวให้ระอุอยู่ในหม้ออีกประมาณสัก 5-10 นาทีก็ใช้ได้แล้วครับ ข้าวของผมพักไว้ใช้ได้แล้วครับผม ลองดูนะครับตอนนี้ผลมีข้าวสีน้ำเงินนะฮะ ตอนนี้ซูชิของพลนะครับกำลังจะกลายเป็นสีม่วงแล้วครับ เราก็จะคลุกนะฮะ ให้เข้ากันดีครับ หลังจากที่คลุกเคล้าเสร็จแล้วนะครับพยายามเกลี่ยข้าวนะครับให้ทั่วๆครับสิ่งที่ต้องทำต่อไปนะครับคือการลดอุณหภูมิข้าวครับ ให้ข้าวไม่ร้อนนะฮะถ้าเบื่อข้าวร้อนข้าวจะแฉะ ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับข้าวก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาห่อกันเลยดีกว่าสาหร่ายนะครับแล้วแต่ว่าเราชอบซูชิท่อนใหญ่ๆท่อนเล็กๆสำหรับพลว่ามันใหญ่ไปนะฮะเดี๋ยวพลขอตัดออกนิดหนึ่ง มือนะฮะ จุ่มน้ำนิดนึงให้พอว่าเราจับข้าวแล้วข้าวไม่ติด เสร็จแล้วนะครับเราจะทำเป็นซูชิที่แบบว่าเขาเรียกว่า inside out นะครับข้าวจะอยู่ด้านล่างนะฮะเราพลิกด้านข้าวลงมาด้านล่างครับหลังจากนั้นนะฮะผักร็อกเก็ตครับ ผลเลือกที่จะใส่เห็ดเข็มทองนะครับ แตงกวาญี่ปุ่นผลก็ซอยเป็นเส้นเล็กๆนะครับอันนี้เป็นไควาเละนะครับไควาเละก็เป็นกล้าอ่อนของหัวไชเท้านะครับ ไส้เราเยอะแล้วครับ ค่อยๆม้วนนะฮะ กดลงไปนะครับ แล้วล่ะพอม้วนปิดทั้งหมดนะครับเราเอาลงบนเขียงได้เลยครับ ผมจะเอาไปกลิ้งนะฮะ บนอันนี้เป็นเมล็ด flaxseed นะครับ เคล้านะครับ ให้ติดดีนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาตัดเป็นคำสวยงามแล้วครับ จัดซูชิสีม่วงเราใส่จานสวยๆนะครับแล้วก็รับประทานกับโชยุนะฮะถ้าจะให้ดีก็เลือกโชยุที่ low sodium ด้วยนะครับจะได้ดีต่อสุขภาพและนี่ก็คืออีกหนึ่งสีสันแท้ๆจากธรรมชาติครับกับซูชิสีม่วงครับ สำหรับสูตรอาหารในวันนี้สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ www.PHOLFOODMAFIA.com ครับ อาหารทุกอย่างนะครับล้วนมีสีอยู่ตามธรรมชาติของเขาเองอยู่แล้วนะครับและเมล็ดสีที่อยู่ในอาหารเนี่ยก็จะทำให้อาหารมีคุณค่าทางโภชนาการที่แตกต่างกันไปนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเติมสีสันกันต่อสวัสดีครับ